สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ขออนุญาตนำเสนอประวัติความเป็นมาและผลงานที่สำคัญ ดังนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2509 รัฐบาลในขณะนั้นได้พิจารณาเห็นว่าสถานการณ์ก่อการร้ายได้ทวีความรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีกลุ่มผู้ไม่หวังดี ใช้สื่อวิทยุกระจายเสียงภาคภาษาไทย ส่งกระจายเสียงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ปลุกระดมแย่งชิงมวลชน เพื่อให้ประชาชนมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อรัฐบาล และต้องการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยการเข้าร่วมอุดมการณ์กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และเรียกตัวเองว่าทหารป่า ในปีพุทธศักราช 2509 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกลป.กลาง ได้อนุมัติให้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง ที่มีกำลังส่งสูงในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา มอบชุดเครื่องส่งกระจายเสียงแบบสนามกำลังส่ง 50 กิโลวัตต์ และกองทัพบกให้ใช้พื้นที่ด้านทิศตะวันออก ตามแนวถนนสกลนคร นครพนม บริเวณบ้านรุ่งพัฒนา ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นที่ตั้งสถานี โดยใช้ชื่อย่อว่า วส.909 กรป.กลาง มีความหมายว่า เลข 9 ตัวแรกหมายถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเลข 09 ถัดมา หมายถึงปีก่อตั้ง คือปีพุทธศักราช 2509 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2510 เริ่มทดลองส่งกระจายเสียงครั้งแรก ด้วยกำลังส่ง 25 กิโลวัตต์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา วันที่ 14 กรกฎาคม 2510 เริ่มทำการส่งกระจายเสียงด้วยกำลังส่ง 50 กิโลวัตต์ และวันที่ 2 สิงหาคม 2510 ได้กระทำพิธีเปิดการส่งกระจายเสียงอย่างเป็นทางการ โดยพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น เป็นประธานในพิธี พร้อมกับถ่ายทอดเสียงคำปราศัยของจอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรีในคราวเดียวกัน ต่อมาวันที่ 3 มิถุนายน 2513 ได้จัดตั้งการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 94.75 เมกะเฮิรตซ์ อีกระบบหนึ่ง ด้วยกำลังส่ง 100 วัตต์ และวันที่ 30 พฤษภาคม 2517 ได้ขยายเป็นระบบ FM Stereo Multiplex กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ ปัจจุบันทำการส่งกระจายเสียงด้วยกำลังส่ง 2.5 กิโลวัตต์ วันที่ 6 มกราคม 2527 พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น ได้ให้โอวาทแก่กำลังพลทหาร ณ กรมทหารราบที่ 3 จังหวัดสกลนคร ความตอนหนึ่งว่า หน่วยวิทยุ 909 กรปกลาง เป็นที่รู้จักกันอย่างดีของพวกเรา ก็ได้ทำงานได้ผลมาก ทำให้การกระจายความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยต่างๆ ไปสู่ประชาชน เกือบจะเรียกว่าในชนบททุกแห่ง ถ้าไม่ได้ฟังวิทยุ 909 ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยทันสมัย ไม่ว่าจะไปเลี้ยงโค กระบือ จะต้องมีวิทยุรับฟังรายการของ 909 ซึ่งผมเองเมื่อปฏิบัติหน้าที่ที่ภูพานน้อย ก็ยังฟังเป็นประจำ เพราะวิทยุสถานีอื่นไม่ค่อยมีสาระนัก แต่วิทยุ 909 นี้ก็ให้สาระอันเป็นประโยชน์ และสนองความต้องการของพวกเราทั้งหลายในการรบ เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2528 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จนิวัตรกลับกรุงเทพมหานคร ขณะทรงเยี่ยมแถวข้าราชการและประชาชน ได้ตรัสชมเชยแก่คณะเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 ที่เฝ้าส่งเสด็จว่า 909 ทำงานได้ผล มีคนฟังเยอะแยะนะ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นเมื่อพุทธศักราช 2540 ได้เปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็นวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ใช้ชื่อย่อว่า วส.909 สนภ.2 นทพ.ภารกิจ สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 มีหน้าที่ในการส่งกระจายเสียง เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารวิชาการต่างๆ เกี่ยวกับอาชีพและความเป็นอยู่ของราษฎร นำเสนอบทความสารคดี และให้ความรู้ ความบันเทิง เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐบาล ตลอดจนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ และปฏิบัติการจิตวิทยาในพื้นที่รับผิดชอบ การกระจายเสียง สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 ส่งกระจายเสียงในระบบ AM ความถี่ 837 กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง 5 กิโลวัตต์ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน ผลิตรายการโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วย และระบบ FM ความถี่ 94.75 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 2.5 กิโลวัตต์ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวัน โดยบริษัท เรดิโอนิว จำกัด เป็นผู้ร่วมผลิตกับทางสถานี และออกอากาศทางระบบวิทยุออนไลน์เว็บไซต์ www.rbs909.com การจัดสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 เป็นหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แบ่งการบังคับบัญชาออกเป็น 4 ส่วน ดังนี้ ส่วนบังคับบัญชา แผนกธุรการและส่งกำลังบำรุง แผนกรายการและข่าว และแผนกเทคนิค ปัจจุบันมีนาวาอากาศเอกหญิงสายยนต์ธรรมสรเป็นหัวหน้าสถานี การจัดการด้านสวัสดิการ สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 ได้ส่งเสริมให้กำลังพลมีสวัสดิการด้านต่างๆ ประกอบด้วย กองทุนออมทรัพย์ วส.909 กองทุนปลดเปลื้องหนี้สิน การจัดตั้งร้านค้าสวัสดิการ การประกอบอาหารสำหรับกำลังพล บริการตัดผมฟรีให้กับกำลังพล และเงินสงเคราะห์กำลังพลและครอบครัวกรณีต่างๆ เช่น เงินรางวัลแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ เงินเยี่ยมป่วย เงินช่วยเหลือค่าจัดการศพ เป็นต้น ผลการปฏิบัติงานในการสนับสนุนงานตามนโยบายผู้บังคับบัญชาตามยุทธศาสตร์ 4 ด้าน 1. เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หน่วยได้จัดกำลังพลรับส่งเสด็จ และจัดพิธีกรประชาสัมพันธ์ ประจำกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัย ประจำพื้นที่สนามบินกองทัพบกค่ายกิจศิวรา จัดชุดถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ 2. การพัฒนาศักยภาพคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศ หน่วยได้จัดทำแผนงานโครงการต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับการเตรียมคน พื้นที่ เพื่อการพัฒนาในทุกด้าน เช่น โครงการจัดประชุมประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนสำนักงานพัฒนาภาค 2 และหน่วยขึ้นตรง โครงการสัมมนาเครือข่ายนักจัดรายการท้องถิ่น โครงการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งขวัญใจนทพ.โครงการประกวดสุนทรพจน์ศาสตร์พระราชา หัวข้อ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการประกวดดนตรีพื้นเมืองสำหรับเยาวชน การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ในเดือนมกราคมเป็นประจำทุกปี และโครงการอบรมเยาวชนต่างๆ เป็นต้น 3. สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาติ หน่วยได้สนับสนุนการปฏิบัติงานโครงการต่างๆของรัฐบาล และกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดสกลนคร ทั้งในการถ่ายทอดเสียงและการจัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ 4. การพัฒนาองค์กร หน่วยได้มีการวางแผนพัฒนาทั้งคนและพัฒนาที่ตั้งหน่วยมาโดยต่อเนื่อง เช่น การจัดส่งเจ้าหน้าที่รับการฝึกอบรมตามแผนงานโครงการนทพ.การจัดทำยูนิสคูลให้กำลังพลอย่างสม่ำเสมอ การเปิดให้หน่วยงานต่างๆเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงาน การส่งข้าราชการเข้ารับการฝึกอบรม ด้านการจัดรายการและผู้ประกาศ การปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัย การประหยัดพลังงานตามที่หน่วยเหนือสั่งโดยเคร่งครัด การส่งเสริมการออกกำลังกายแก่กำลังพล เป็นต้น นอกจากนี้ได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาที่ตั้งหน่วยดังนี้ ซ่อมปรับปรุงอาคารประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 อาคารกองบังคับการ อาคารอเนกประสงค์ อาคารแผนกเทคนิค อาคารระบบ FM อาคารบ้านพัก อาคารฟิตเนส อาคารพิพิธภัณฑ์ อาคารห้องตัดผม โรงประกอบอาหาร ร้านค้าสวัสดิการ ศาลพระภูมิ ก่อสร้างรั้วคอนกรีต ลานคอนกรีต ฐานคอนกรีตรองรับถังสพ3และถนนภายในหน่วย เพื่อเพิ่มความแข็งแรง สวยงาม สร้างความศรัทธาแก่ผู้พบเห็น สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะตั้งใจปฏิบัติงาน โดยยึดมั่นตามคติพจน์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ว่า เทิดทูนสถาบัน มุ่งมั่นพัฒนา ประชารัฐมั่นคง
ดัง มาตั้ง นาน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา 909 สกลนครก้องฟ้า